และเสียงนั้นก็เลือนหายไป พระภิกษุลดปืนลง และวางมันลงบนตักอีกครั้ง ท่าทางของท่านกลับมาสงบ ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น วิชิตยืนนิ่ง ความสับสนเข้าครอบงำ ทีมของเขายังคงปิดล้อม แต่ไม่มีใครกล้าเข้ามา ความเงียบในห้องนั้น หนักอึ้งกว่าความตึงเครียดใดๆแสงไฟจากไฟฉายของผู้หมวดวิชิตสั่นระริก มันไม่ใช่แค่ความตกใจจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่เป็นความหวาดหวั่นที่ไร้คำอธิบาย เขามองเข้าไปในดวงตาของพระภิกษุอีกครั้ง และคราวนี้ เขามองเห็นบางสิ่ง ไม่ใช่ความแค้น ไม่ใช่ความโกรธ แต่เป็นความเศร้า ความเศร้าที่ลึกเกินกว่าจะหยั่งถึง แล้วดวงตาคู่นั้นก็หลับลงอย่างช้าๆ พระภิกษุทรุดตัวลงกับพื้น ร่างกายของท่านไม่ไหวติง วิชิตรีบเข้าไปดู หัวใจของเขาเต้นรัว ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะกลัวว่าจะเกิดอะไรขึ้น เขาแตะที่ข้อมือของพระภิกษุ และไม่พบชีพจร แต่ร่างกายยังคงอบอุ่น เหมือนเพิ่งสิ้นลมไป แล้ววิชิตก็สังเกตเห็นบางอย่าง สิ่งที่วางอยู่บนพื้นใกล้กับมือของพระภิกษุ ไม่ใช่ปืน แต่เป็นดอกไม้แห้ง และกลีบดอกไม้บางๆ ที่มีรอยเลือดหยดลงมา และเสียงนั้นก็เลือนหายไป พระภิกษุลดปืนลง และวางมันลงบนตักอีกครั้ง ท่าทางของท่านกลับมาสงบ ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น วิชิตยืนนิ่ง ความสับสนเข้าครอบงำ ทีมของเขายังคงปิดล้อม แต่ไม่มีใครกล้าเข้ามา ความเงียบในห้องนั้น หนักอึ้งกว่าความตึงเครียดใดๆ แสงไฟจากไฟฉายของผู้หมวดวิชิตสั่นระริก มันไม่ใช่แค่ความตกใจจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่เป็นความหวาดหวั่นที่ไร้คำอธิบาย เขามองเข้าไปในดวงตาของพระภิกษุอีกครั้ง และคราวนี้ เขามองเห็นบางสิ่ง ไม่ใช่ความแค้น ไม่ใช่ความโกรธ แต่เป็นความเศร้า ความเศร้าที่ลึกเกินกว่าจะหยั่งถึง แล้วดวงตาคู่นั้นก็หลับลงอย่างช้าๆ พระภิกษุทรุดตัวลงกับพื้น ร่างกายของท่านไม่ไหวติง วิชิตรีบเข้าไปดู หัวใจของเขาเต้นรัว ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะกลัวว่าจะเกิดอะไรขึ้น เขาแตะที่ข้อมือของพระภิกษุ และไม่พบชีพจร แต่ร่างกายยังคงอบอุ่น เหมือนเพิ่งสิ้นลมไป และวิชิตก็สังเกตเห็นบางอย่าง สิ่งที่วางอยู่บนพื้นใกล้กับมือของพระภิกษุ ไม่ใช่ปืน แต่เป็นดอกไม้แห้ง และกลีบดอกไม้บางๆ ที่มีรอยเลือดหยดลงมา มือของผู้หมวดวิชิตสั่นเทา ไม่ใช่เพราะความกลัว แต่เป็นความสับสนอย่างที่สุด เขาจ้องมองที่ดอกไม้นั้น ดอกไม้เล็กๆที่ดูเหมือนจะบอบช้ำ และมีรอยเลือดเปื้อน รอยเลือดที่มาจากไหน เขาเงยหน้าขึ้น มองไปที่หน้าต่างที่ถูกปิดสนิท และกำแพงที่ว่างเปล่า ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ ไม่มีอะไรเลย มีเพียงความเงียบสงัด และกลิ่นหอมของดอกไม้ป่า ที่ตอนนี้ กลายเป็นกลิ่นคาวเลือดจางๆสมาชิกในทีมของเขาค่อยๆเดินเข้ามา แต่ละคนมีสีหน้าสับสนไม่ต่างกัน ทุกคนเห็นปืน และเห็นพระภิกษุที่สิ้นลม แต่ไม่มีใครเห็น สิ่งที่วิชิตเห็น ไม่มีใครได้ยิน เสียงที่เขาได้ยิน วิชิตหยิบวิทยุสื่อสารขึ้นมา มือยังคงสั่น เขาต้องรายงาน สิ่งที่เกิดขึ้น แต่เขาจะอธิบายได้อย่างไร ว่าเขาไม่ได้เจอปืน แต่เจอความเศร้า และไม่ได้ยินเสียงปืน แต่ได้ยินเสียงกระซิบ เสียงที่พูดว่า เจ้ามาสายไป เขาไม่มีคำตอบ ไม่มีหลักฐาน นอกจากดอกไม้เล็กๆที่เปื้อนเลือด และคำถามที่ดังอยู่ในใจ เขามาสายไปสำหรับอะไร และใครคือผู้ที่จากไปจริงๆ ทีมพิสูจน์หลักฐานเข้ามาในห้อง พวกเขาทำงานอย่างเป็นระบบ กล้องถ่ายภาพ เก็บลายนิ้วมือ ทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ผู้หมวดวิชิตยืนมอง เหมือนเป็นคนนอก เขาเห็นเจ้าหน้าที่หยิบปืนขึ้นมา อย่างระมัดระวัง แต่ไม่มีใครสนใจดอกไม้ ที่วิชิตวางไว้บนพื้น ราวกับมันไม่มีตัวตน หรือพวกเขาไม่เห็นมันตั้งแต่แรก วิชิตหยิบดอกไม้นั้นขึ้นมา ใส่ในถุงพลาสติกเล็กๆ เขาเก็บมันไว้ในกระเป๋าเสื้อ ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครถาม เขาเดินออกมาจากโรงเรียน บรรยากาศภายนอกดูปกติ แต่สำหรับเขา ทุกอย่างได้เปลี่ยนไปแล้ว ความจริง สิ่งที่เขาเคยเชื่อ ดูเหมือนจะพังทลายลง ในหัวของเขามีแต่คำถาม คำถามที่หาคำตอบไม่ได้ เรื่องราวในคืนนี้ จะจบลงในรายงาน ว่าเป็นคดีฆ่าตัวตาย แต่เขารู้ดี มันไม่ใช่ มันมีอะไรมากกว่านั้น บางอย่างที่ลึกซึ้งและมืดมน มากกว่าที่ใครจะจินตนาการได้ และเขา ผู้หมวดวิชิต คือคนเดียวที่ได้รับรู้ ความจริงนั้น เขาขับรถกลับบ้าน ในความเงียบ และในความเงียบนั้น เขารู้สึกได้ถึงเสียงกระซิบอีกครั้ง จากความมืด จากเบาะหลัง เจ้ามาสายไป วิชิตหันขวับ ที่เบาะหลังว่างเปล่า ความเย็นเยือกวิ่งไปตามสันหลัง ไม่ใช่จากเครื่องปรับอากาศ แต่จากความกลัวที่แทรกซึมเข้ามาในจิตใจ เสียงนั้นไม่ใช่เสียงในหัว มันเป็นเสียงกระซิบที่แท้จริง ดังมาจากที่ที่ไม่มีใครอยู่ เขาจอดรถข้างทาง หัวใจเต้นรัว วิชิตหยิบถุงพลาสติกที่มีดอกไม้ออกมา กลีบดอกไม้แห้ง และคราบเลือดที่ซีดจาง เขามองมันใต้แสงไฟข้างถนน แสงไฟสลัวสลัว ทำให้คราบเลือดดูคล้าย ตัวอักษร เหมือนเป็นสัญลักษณ์บางอย่าง แต่เขาอ่านไม่ออก มันเป็นภาษาโบราณ หรือเป็นแค่จินตนาการของเขาเอง เขาเริ่มสงสัยในสติของตัวเอง เรื่องราวในคืนนี้ มันเกินกว่าที่สมองของมนุษย์จะประมวลผลได้ วิชิตไม่เคยเชื่อในเรื่องเหนือธรรมชาติ เขาเป็นตำรวจ เชื่อในกฎหมาย และเชื่อในหลักฐาน แต่คืนนี้ ทุกอย่างที่เขาเชื่อ มันถูกท้าทาย เขากลับมาที่รถ สตาร์ทเครื่อง แต่คราวนี้ เขาไม่ได้ขับกลับบ้าน เขาขับไปยังห้องสมุดสาธารณะที่อยู่ใกล้ที่สุด เขารู้ว่าเขาต้องหาคำตอบ ต้องหาความหมายของสัญลักษณ์บนกลีบดอกไม้ และต้องเข้าใจ ว่าเจ้ามาสายไปหมายถึงอะไร เขาต้องทำ ไม่ว่าจะต้องเผชิญหน้ากับอะไร เพราะเขาไม่ต้องการให้ใคร ต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้อีก ความมืด และความลับ ในคืนนั้น ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ที่ห้องสมุด ประตูถูกล็อก แต่เขาใช้ไฟฉายส่องเข้าไป เขาเห็นเงาบางอย่างเคลื่อนไหว วิชิตหยิบปืนออกมา แล้วเขาก็จำได้ เหตุการณ์ที่โรงเรียน เขาวางปืนลง แล้วทุบกระจก เขากระโดดเข้าไป เสียงสัญญาณเตือนภัยดังลั่น แต่ไม่มีใครมา เขาตรงไปที่แผนกประวัติศาสตร์ ค้นหาหนังสือเกี่ยวกับสัญลักษณ์โบราณ และภาษาที่สาบสูญ ในที่สุด เขาก็เจอ หนังสือปกหนาๆ เต็มไปด้วยรูปวาดประหลาด เขาเปิดไปที่หน้าหนึ่ง รูปวาดดอกไม้ และสัญลักษณ์ที่อยู่บนกลีบ ตรงกับที่เขาเห็น ข้างใต้รูป มีคำอธิบาย สัญลักษณ์แห่งการชำระล้าง ใช้ในการประกอบพิธีกรรมโบราณ เพื่อปลดปล่อยวิญญาณที่ถูกจองจำ และแลกเปลี่ยนกับวิญญาณของผู้ชำระ ใจของวิชิตหล่นวูบ เขากลับไปที่คำกระซิบ เจ้ามาสายไป เขาไม่ได้มาช่วย แต่เขามาเพื่อรับช่วงต่อ วิญญาณของพระภิกษุ ไม่ได้ไปไหน มันยังคงอยู่ที่นี่ ในตัวเขา เขาเงยหน้าขึ้น มองไปที่เงาในมุมมืด เงาของพระภิกษุ ยืนอยู่ตรงนั้น ยิ้มให้เขา แล้วเงาก็เดินเข้ามา ช้าช้า เข้ามาหาเขา เพื่อมอบหน้าที่ มอบภาระ ที่เขาไม่เคยต้องการ วิชิตหลับตาลง แล้วเขาก็รู้สึกได้ถึงความเย็นเยือก บางอย่าง กำลังเข้าสิงร่างของเขา เขาไม่ใช่ผู้หมวดวิชิตอีกต่อไป เขากลายเป็นผู้ชำระ คนต่อไป ผู้หมวดวิชิตลืมตาขึ้นอีกครั้ง แต่ดวงตาคู่นั้น ไม่ได้สะท้อนความกลัว หรือความสับสนอีกแล้ว มันว่างเปล่า แต่เต็มไปด้วยบางสิ่ง บางสิ่งที่หนักอึ้ง และเป็นนิรันดร์ เขาไม่ได้รู้สึกถึงความหนาว หรือความอบอุ่น ไม่มีความสุข ไม่มีความเศร้า มีเพียงความว่างเปล่า และภารกิจที่ต้องทำต่อไป เสียงไซเรนจากรถตำรวจที่อยู่นอกห้องสมุดเริ่มดังขึ้น เจ้าหน้าที่มาถึงแล้ว แต่พวกเขามาเพื่อตามหาใคร ผู้หมวดวิชิตเดินออกไปจากห้องสมุด อย่างสงบนิ่ง เขาไม่ได้วิ่งหนี ไม่ได้ซ่อนตัว เขาเพียงเดินออกไป เผชิญหน้ากับความจริง ในมือของเขา ยังคงมีถุงพลาสติก ที่มีดอกไม้แห้ง และรอยเลือดจางๆ แต่ตอนนี้ เขารู้แล้วว่ามันคืออะไร มันคือสัญลักษณ์ สัญลักษณ์ของสิ่งที่เขาจะต้องแบกรับ เจ้าหน้าที่คนหนึ่งวิ่งเข้ามาหาเขา ผู้หมวดวิชิตเกิดอะไรขึ้น วิชิตมองหน้าเขา และยิ้ม รอยยิ้มที่ไม่ใช่ของเขา เป็นรอยยิ้มที่วิชิต เคยเห็นเมื่อไม่นานมานี้ ในดวงตาของพระภิกษุ และเสียงที่เปล่งออกมา ไม่ใช่เสียงของเขา แต่เป็นเสียงที่เต็มไปด้วยความสงบ และหนักแน่น ไม่มีอะไร แค่การแลกเปลี่ยน เจ้าหน้าที่คนนั้นมองอย่างสับสน แต่ก่อนที่เขาจะถามอะไรต่อ วิชิตก็เดินจากไป หายเข้าไปในความมืดของค่ำคืน พร้อมกับภาระที่มองไม่เห็น ภารกิจที่จะไม่มีวันสิ้นสุด และเรื่องราวของตำรวจที่หายตัวไป จะกลายเป็นเพียง อีกหนึ่งคดีที่ถูกปิด โดยไม่มีใครรู้ความจริง ถนนที่เคยเต็มไปด้วยแสงไฟสาดส่องจากรถตำรวจ ตอนนี้กลับมามืดมิด มีเพียงแสงไฟถนนที่สลัวสลัว ผู้หมวดวิชิตเดินไปเรื่อยๆ เขาไม่ใช่ผู้หมวดวิชิตอีกแล้ว แต่เขาคือผู้รับผิดชอบคนใหม่ เขาแบกรับภาระที่หนักอึ้ง ไม่ว่าจะไปที่ไหน เขาจะนำพาความเงียบงันและความลับ ไปด้วยเสมอ แต่ในความเงียบนั้น มีบางอย่างที่กำลังรอเขาอยู่ บางสิ่งที่ไม่สามารถหนีพ้นได้ คือโชคชะตา เมื่อเขาเดินไปถึงปลายถนน เขามองเห็นบางสิ่ง มีร่างหนึ่งยืนอยู่ ในเงามืด ร่างนั้นไม่ได้สวมจีวร แต่เป็นชุดตำรวจ ผู้หมวดวิชิตรู้สึกถึงความเย็นเยียบ ที่คุ้นเคย เขาเดินเข้าไปใกล้ๆ เงาของเขาทับซ้อนกับเงาของร่างนั้น เมื่อเขาเข้าไปใกล้ เขาก็จำได้ นั่นคือตัวเขาเอง เมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อน ผู้หมวดวิชิตในอดีตกำลังเดินเข้าไปในโรงเรียนร้าง พร้อมกับลูกน้อง เขาหันไปมอง เห็นโรงเรียนเก่า แสงไฟจากรถตำรวจ และเสียงไซเรน ทุกอย่างกำลังเกิดขึ้น ในวงจรที่ไม่สิ้นสุด เขาคือผู้ชำระคนใหม่ ที่ต้องวงเวียน เพื่อทำภารกิจ และรอคอย ผู้รับผิดชอบคนต่อไป เรื่องราวของเขา เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น ในคืนที่ไม่มีวันจบ ในที่สุด เขาก็เข้าใจ ว่าเจ้ามาสายไป ไม่ใช่คำพูดสุดท้าย แต่เป็นคำทักทายสำหรับผู้มาใหม่ ถนนในยามค่ำคืนยังคงเงียบสงัด ผู้หมวดวิชิตยืนมองตัวเองในอดีต ที่กำลังเดินเข้าไปในโรงเรียน เขารับรู้ถึงทุกรายละเอียด เสียงฝีเท้า กลิ่นอับ ความหวาดกลัวที่กำลังจะเกิดขึ้น เขาเห็นตัวเองในอดีต เปิดประตูห้อง และพบกับพระภิกษุ เขาเห็นความตกใจบนใบหน้าของตัวเอง เห็นตัวเองหยิบปืน และเห็นพระภิกษุยิ้ม เขาคือพยาน และเป็นผู้ที่กำลังจะดำเนินเรื่องราวเดิมซ้ำ เขาต้องยืนอยู่ตรงนี้ เพื่อรอดู และรอรับ เขาจะต้องทำซ้ำ ในทุกๆรายละเอียด ในทุกๆคืน ในทุกๆชาติภพ เป็นหน้าที่ที่ไร้จุดสิ้นสุด และไร้ซึ่งการหนีพ้น ไม่มีทางออก ไม่มีทางหลุดพ้น มีเพียงการรอคอย รอคอยผู้มาใหม่ ผู้ที่ต้องมารับช่วงต่อ เหมือนกับที่เขาเคยทำ ในที่สุด วิชิตก็เข้าใจ เขาไม่ใช่แค่ตำรวจ เขาคือผู้เฝ้ามอง ผู้พิทักษ์ ที่ต้องทำหน้าที่ เพื่อไม่ให้ความมืดมิด ครอบงำโลกนี้ เขาเป็นส่วนหนึ่งของวงจร ที่กำลังดำเนินต่อไป ในความเงียบ ในความลับ ตลอดไป แต่แล้ว วงจรก็หยุดชะงัก ในฉากที่ซ้ำรอย ผู้หมวดวิชิตในอดีต ไม่ได้เข้าไปในโรงเรียน เขายืนนิ่ง มองมาที่วิชิตในปัจจุบัน ดวงตาของเขาสับสน เต็มไปด้วยความกลัว และเสียงหนึ่ง ไม่ใช่เสียงกระซิบ แต่เป็นเสียงกรีดร้อง ดังก้องอยู่ในหัวของวิชิต ฉันไม่ต้องการสิ่งนี้ ปล่อยฉันไป วิชิตในปัจจุบันตะลึงงัน เขารู้สึกได้ถึง ความเจ็บปวด ความทรมาน และความสิ้นหวัง ที่แผ่ออกมาจากร่างของตัวเองในอดีต นี่คือสิ่งที่เขาไม่เคยรู้ ความจริง เบื้องหลังหน้ากากแห่งความสงบ เป็นความเจ็บปวดที่ไร้ที่สิ้นสุด วิชิตทรุดตัวลง เขาไม่สามารถทน ต่อความเจ็บปวดนั้นได้ เขาไม่สามารถทนได้ ที่จะต้องเป็นส่วนหนึ่งของวงจรนี้ แต่แล้ว เสียงกระซิบก็ดังขึ้นอีกครั้ง ไม่ใช่จากพระภิกษุ แต่เป็นเสียงจากภายใน เจ้ามาสายไป ไม่ใช่เพื่อช่วยเขา แต่เพื่อช่วยตัวเอง เขาไม่ต้องการสิ่งนี้ และเจ้าก็เช่นกัน เจ้าต้องทำลายวงจร ก่อนที่มันจะกลืนกินทุกของ รวมถึงตัวเจ้าเอง และนี่ คือโอกาสเดียวของเจ้า วิชิตเงยหน้าขึ้น มองไปที่เงาของเขาในอดีต ความว่างเปล่าในดวงตาของเขา หายไป แทนที่ด้วยความมุ่งมั่น และในมือของเขา ดอกไม้ที่เคยเปื้อนเลือด ก็กลับมาสดใส กลับคืนสู่ชีวิตอีกครั้ง เขากำดอกไม้นั้นไว้ในมือแน่น พลังงานบางอย่างไหลผ่านร่างของเขา ไม่ใช่ความมืด แต่เป็นแสงสว่างที่อ่อนโยน มันคือพลังแห่งการทำลาย เพื่อสร้างสรรค์สิ่งใหม่ เขามองไปที่ตัวเองในอดีตอีกครั้ง และส่งรอยยิ้มให้ รอยยิ้มที่แท้จริง ปราศจากความว่างเปล่า เต็มไปด้วยความเข้าใจ เขายกมือขึ้น ดอกไม้ในมือเปล่งประกาย แสงนั้นสว่างจ้า จนกลืนกินทุกอย่าง ทั้งโรงเรียน ทั้งตัวเขาในอดีต ทั้งตัวเขาในปัจจุบัน ทุกอย่างสลายไป กลายเป็นธุลีแสงที่ล่องลอยในอากาศ และทุกอย่างก็กลับมามืดสนิทอีกครั้ง แต่คราวนี้ ความเงียบไม่ได้น่ากลัว ความเงียบนี้ เต็มไปด้วยความสงบ ความสงบที่แท้จริง เมื่อแสงจางหายไป วิชิตก็กลับมายืนอยู่ที่เดิม แต่เขาไม่ใช่คนเดิมอีกแล้ว ในมือของเขา ไม่มีดอกไม้ ไม่มีรอยเลือด ไม่มีภาระ เขาเป็นแค่ตำรวจธรรมดาคนหนึ่ง ที่กำลังยืนอยู่บนถนน ในยามค่ำคืน เขาหันกลับไปมองโรงเรียนเก่า มันดูปกติ เหมือนเป็นแค่โรงเรียนร้างทั่วไป ไม่มีความลับ ไม่มีความมืด ไม่มีเรื่องราวที่น่ากลัว เขารู้สึกได้ถึงความโล่งงอก หัวใจของเขาเต้นปกติ ไม่มีเสียงกระซิบในหัว เขากลับมาเป็นตัวเอง อย่างสมบูรณ์ วิชิตหยิบวิทยุสื่อสารขึ้นมา รายงานสถานการณ์ กลับสถานี ไม่พบสิ่งผิดปกติ ปฏิบัติการสิ้นสุด แล้วเขาก็ขับรถจากไป เรื่องราวในคืนนั้น จะไม่มีใครได้รู้ นอกจากเขา และเขาจะเก็บมันไว้ในใจ ในฐานะเครื่องเตือนใจ ว่าบางครั้ง การต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด อาจเป็นการต่อสู้กับตัวเอง เพื่อทำลายวงจร และเพื่อปลดปล่อย วิชิตกลับถึงบ้าน เขาอาบน้ำ เปลี่ยนเสื้อผ้า พยายามล้างความทรงจำในคืนนี้ออกไป แต่ภาพเหล่านั้นยังคงชัดเจนในหัว ภาพของพระภิกษุ ภาพของตัวเองในอดีต ภาพของดอกไม้ที่เปล่งแสง เขาหยิบแก้วน้ำขึ้นมาดื่ม มือของเขาไม่สั่นแล้ว หัวใจของเขาเต้นเป็นจังหวะปกติ เขาไม่ได้รู้สึกถึงภาระ หรือความรับผิดชอบใดๆอีก แต่ในความโล่งใจนั้น ก็มีความเศร้าเล็กน้อย เขาได้ทำลายวงจร ได้ช่วยตัวเอง และได้ช่วยคนที่เขารู้จัก แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็ต้องสูญเสียบางสิ่งไป เขาจะไม่มีวันรู้ ว่าถ้าเขาเลือกที่จะรับ สิ่งเหล่านั้นจะเป็นอย่างไร เขาจะไม่มีวันรู้ ว่าใครคือพระภิกษุรูปนั้น และทำไม เรื่องราวทั้งหมดถึงได้เกิดขึ้น เขาไม่ต้องการคำตอบอีกแล้ว เขาต้องการแค่ ที่จะได้ใช้ชีวิต อย่างที่ควรจะเป็น วิชิตเดินไปที่ระเบียง สูดอากาศบริสุทธิ์ยามเช้า พระอาทิตย์กำลังขึ้น แสงสว่างค่อยๆขับไล่ความมืดมิด เขามองดูเมืองที่กำลังตื่น ผู้คนเริ่มออกเดินทาง ใช้ชีวิต เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น และนั่นคือสิ่งที่เขาต้องการ ให้ทุกอย่างกลับมาเป็นปกติ อย่างแท้จริง เขายิ้ม รอยยิ้มที่แท้จริง ปราศจากภาระ เขาได้ก้าวข้าม คืนที่น่ากลัวนั้นมาแล้ว และเรื่องราวของเขา เรื่องราวของตำรวจที่บุกโรงเรียน และพบความจริงที่ซ่อนอยู่ ได้จบลงแล้ว อย่างสมบูรณ์